ขอกราบสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเล่นเกมออนไลน์ นำกันครับผม นักแม่นปืนนะครับออนไลน์นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยกันครับขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC ที่เข้ามาให้กำลังใจครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม ไปดูเกมกันเลยครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้านนอกอิสระ channel นะครับเดี๋ยวมาเล่นเกมด้วยกันครับผม เกมออนไลน์เสียงวิว อยู่ไหนเนาะ หน้าเราหน้าเราไหน อ้าว ยังไม่ได้ยิงเลย ทางไหน ทางนี้เหรอ อ้าวเพื่อนไปไหนหมด ทาง ไหนถนนทาง โดนสองนัดแล้วนะนี่ โดนสองนัดแล้วนะ เอ๊ะ แล้วเพื่อนไปไหน ทำไมมีเราคนเดียว อ่ะ อันนี้ทางตัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ไม่เข้าใจนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ไหนปรากฏมา เราเดินไปทีไรเราจะโดนยิง อ้าว อ้าว ดูสิก่อนอ้าวดู ดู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  โอ้โห อ้าว ที่เห็นจุดนะ ไหน เสียงดังที่ไหน ทำไมไม่เจอ เราขึ้นมาก่อน โอเค ไปสอกซอย อ้าว แล้วแล้วเราจะไปไหน เหรอ นี่ไง อะไร โอ้โห จะมีเราคนเดียวใช่ไหมเลยยังไง มีแต่เราคนเดียวใช่ไหม หรือยังไง มีเพื่อนไหม อะไร <laughs> อะไรเนี่ย ดูสิ เอ้า เดี๋ยวไปตรงนี้ดีกว่า สองคนสองคนตรงนี้ โอ้ หมั่นไส้นะปืนนี้นะ ปืนอะไร ทำไมมันไม่แรงอะไรเลยปืนเนี่ย กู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 เดี๋ยวไปหาเพื่อน เพื่อนไปเร็วจังอยู่ข้างหน้า อะไรตัวสูง อะไร อะไรไปเร็วจังมาจาก ไหน ไม่อยากไม่อยากช้า โอ้โห มีช้าง ช้าง อะไร ก็เสร็จผมสิครับ มีปืนใหม่แล้วครับปืนใหม่นะครับปืนใหม่นะ ผมเสร็จแล้วนะปืนตัวนี้เนี่ย ผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ต้องฝึกฝนสิครับ ก็ตามเพื่อนไป ตามเพื่อนไป เพื่อนไป โอเค ไหน ทางไหน นี่แก ทางนี้ ขึ้นไปข้างบน บนไปกับเพื่อน อยู่ไหนล่ะ อะไร อะไร เดี๋ยวเถอะ ข้างหน้าสองคน ไหน ข้างหน้าสองคน ข้างบนข้างบน อ้าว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  โอ้โห อะไร มันแน่นี่หว่า ตัวให้เขาให้ ไปแล้ว อะไร อะไรอะไรทำไมมันค้างอ่ะ ค้าง แล้วก็ ทำไมมันค้างอย่างนี้ล่ะครับผม มันค้างใช่ไหมค้างไหม ผมว่ามันค้างนะอ่า มันค้างนะนี่ ค้าง ติดมันติดมันติด โอ้ อะไร ยืนนิ่งยืนทำไมอ่ะทำไมไป ไหนเมื่อกี้เห็น โอ้โห วิ่งมา อะไร ปืน โอ้โห มาดูสิ โอ้โห โอ้โห โดดไป เราต้องลุยเลยนะ ลุยเลยไม่ต้องกลัวอะไร เราไม่กลัวเราไม่กลัวเราไม่ ไปกับเพื่อนเลยเนี่ย ไปกับเพื่อน เพื่อนขึ้นข้างบนเหมือนกัน อยู่ไหน อะไร เราต้องเล่นลูกยาวใช่ไหม เออลูกยาวตายอยู่นี่ ขนาดลุงเล่นเล่นลูกยาวตายเฉยเลย เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้ ข้างล่าง ดูข้างล่างดู อะไร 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 ไหน เพื่อนก็ลุยดีมากนะ อะไร ผมก็ไม่เข้าใจนะ อืม ก็ รูนี้เรายังไม่เคยมานี่ มาลองดูว่า เขาอยู่ไหน มันไปได้ไหม อยู่ข้างหลังเราใช่ไหม อ๋อเจอแล้ว โอ้อยู่ไกลด้วย อยู่ไกลนี่ ข้างบน ข้างบนนะ ต้องไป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  อะไร โอ้ ต่อไปไปทำสเต็ปแล้วนี่ อ้าวยิงสิ โอ้อะไรไม่ยิง โน่น โอ้โห ตรงข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เพื่อนซัด เรา ต้องใช้วิธีนี้ ไม่ไหวแน่ จบเกม ทีมของคนชนะอ่าโอเค ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายครับผม
สำหรับคลิปนี้คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผมคลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม